การเกษตรในปัจจุบัน โดยเฉพาะชุมชนบนพื้นที่สูง การผลิตพืชผลทางการเกษตร มักจะพบกับปัญหาความไม่แน่นอนของราคาผลผลิต และเกษตรกรยังขาดความรู้การจัดการคุณภาพของผลผลิตที่ดี หลายแห่งยังคงใช้สารเคมีในปริมาณที่สูง รวมถึงเส้นทางการคมนาคมในการขนส่งผลผลิตค่อนข้างลำบาก บางชุมชนอยู่ห่างไกลจากแหล่งจำหน่ายผลผลิต สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาอาชีพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบตลาดของชุมชน ซึ่งเป็นการดำเนินกิจกรรมด้านการตลาดที่ชุมชนสามารถจำหน่ายผลผลิตของชุมชนได้เอง ตามรูปแบบตลาดต่างๆ ภายใต้บริบทของแต่ละชุมชน สำหรับการพัฒนาตลาดของชุมชนบนพื้นที่สูง มีรูปแบบการพัฒนาตลาดอยู่หลายรูปแบบที่สามารถนำมาใช้ให้มีความเหมาะสม เช่น รูปแบบตลาดภายในชุมชน ตลาดโครงการหลวง ตลาดภายนอกชุมชนที่เกี่ยวโยงกับพ่อค้าท้องถิ่น หรือในรูปแบบของบริษัทเอกชนเป็นต้น สถาบันจึงได้มีการพัฒนากระบวนการของตลาดให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชน โดยมีขั้นตอนของการพัฒนาตลาดแต่ละรูปแบบดังนี้ ตลาดภายในชุมชน เป็นตลาดรูปแบบแรกที่เกษตรกรควรมีการนึกถึงอันดับแรก โดยการมองตลาดที่อยู่ใกล้ตนเองมากที่สุด ซึ่งคนซื้อคือผู้บริโภคภายในชุมชน การพัฒนาตลาดภายในชุมชนโดยธรรมชาติ การค้าขายพืชผลทางการเกษตรตามตลาดในหมู่บ้าน ใครมีอะไรก็นำมาจำหน่าย หมดบ้าง เหลือบ้าง ตามวิถีชีวิต เพื่อเป็นการสร้างธุรกิจให้เกิดขึ้นในชุมชน โดยมีขั้นตอนการพัฒนาตลาดภายในชุมชนดังนี้ เกษตรกรผู้ผลิตสามารถประเมินความต้องการของตลาดภายในชุมชน โดยการสำรวจการบริโภคของคนในชุมชน เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล ร้านค้า ร้านอาหาร ตลอดจนผู้บริโภคในชุมชนว่ามีความต้องการบริโภคพืชผักชนิดใด ปริมาณมากน้อยขนาดไหน และต้องการช่วงเวลาใด เมื่อทราบถึงความต้องการแล้ว จึงนำความต้องการดังกล่าว มาวางแผนการตลาดและการผลิต โดยการประชุมร่วมกับเกษตรกรที่มีความสนใจ โดยเน้นพืชที่มีหลากหลาย และให้ความสำคัญแผนการผลิตที่เน้นความสม่ำเสมอของผลผลิต ให้สามารถจำหน่ายได้ตลอดปี การควบคุมคุณภาพการผลิต โดยการทำแปลงสาธิตการผลิตที่ถูกต้องภายในศูนย์ เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้ และขยายพื้นที่ในการผลิตอย่างเหมาะสม เพียงพอกับความต้องการของชุมชน การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว เป็นหัวใจที่สำคัญของการตลาดก่อนถึงผู้บริโภคอย่างปลอดภัย อันดับแรก เกษตรกรทำการคัดแยกผลผลิตที่ดีและเสียออกจากกัน จากนั้นจึงทำความสะอาดผลผลิต และนำไปบรรจุถุงจำหน่ายให้ผู้บริโภคทันที
ปลูกผัก ไว้เริ่มแรกก็คิดแค่ ทำกินในครัวเรือนก่อนเนี่ยเจ้า เหลือจากครัวเรือนเราก็เอาขายในชุมชน เป็นรายได้เสริมในครัวเรือนของเราเนี่ยนะเจ้า ผักปลอดสารที่เราทำขายในชุมชนเนี่ยรู้สึกว่าขายดีขึ้น
การจำหน่ายผลผลิตสู่ตลาด เมื่อผ่านกระบวนการหลังการเก็บเกี่ยว เกษตรกรสามารถจำหน่ายโดยการกำหนดจุดขายณแหล่งผลิต ตลาดนัดชุมชน ขายร้านค้า ร้านอาหาร
เพราะว่าบ้านเฮานี่ส่วนมากบ้านเฮานี่ เปิ้นจะกินผักบ้านเฮาผักปลอดสารพิษเนาะ ที่อื่นเปิ้นมาเปิ้นก็ถามว่าผักนี่ผักที่ไหนถ้าว่าผักบ้านเฮาก็ ลูกค้าเฮาก็นักหน่อยอยากกะเปิ้นก็สั่งเพิ่มหน่อย
ผักนี่มันปลอดสารพิษเจ้ามันเป็นผักในหมู่บ้านเฮามันกินแล้วมันแบบมันปลอดภัยกับร่างกายเฮา เพราะว่ามันเป็นผักในเปิ้นในครัวเรือน เพราะว่าคนในหมู่บ้านนี่เปิ้นจะกินเฉพาะผักตัวเนี้ยเจ้าในตลาดตั้งนอกเปิ้นจะบ่ซื้อ
การปลอดสารพิษของเขานะครับ เพราะเราเคยไป เห็นในสวนเขามาละ เราจึงมีความมั่นใจ และอีกอย่างที่ว่าเรามาซื้อผักของกลุ่มแม่บ้านก็เพื่อเป็นรายได้ แล้วก็เพิ่ม รายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านเขา
ทั้งนี้การประชาสัมพันธ์หลาย ๆ ด้าน เช่น หอกระจายข่าวในชุมชน ปิดประกาศ และการบอกต่อกันไป จะทำให้การตลาดหรือสินค้าของชุมชนเป็นที่รู้จักมากขึ้น พ่อค้าท้องถิ่น ห้างหุ้นส่วน บริษัทเอกชน เป็นตลาดที่เกษตรกรซื้อขายผลผลิตผ่านระบบคนกลาง ทำหน้าที่ด้านการตลาดที่มีการซื้อขายผลผลิต ทั้งระดับขายปลีกและขายส่ง การซื้อขายเป็นลักษณะการทำข้อตกลงร่วมระหว่างเกษตรกร และผู้รับซื้อผลผลิต ตลาดภายนอกถือเป็นตลาดที่รองรับผลผลิตของเกษตรกรได้ในปริมาณมาก เพื่อกระจายไปยังตลาดในส่วนอื่นของประเทศ มีขั้นตอนการพัฒนาดังนี้ การประเมินความต้องการของตลาด เกษตรกรผู้ผลิตสามารถศึกษาข้อมูลระบบตลาด ผู้รับซื้อที่มีในพื้นที่ เพื่อสำรวจปริมาณความต้องการที่ผู้รับซื้อต้องการ ก่อนนำข้อมูลมาวางแผนการผลิต และการจัดหาปัจจัยการผลิต การวางแผนการผลิตและแผนการตลาด เกษตรกรผู้ผลิตสามารถร่วมเจรจากับผู้รับซื้อ เพื่อทำข้อตกลงร่วมกันถึงความต้องการของผู้รับซื้อ ทั้งชนิดพืช ปริมาณการรับซื้อ คุณภาพที่ต้องการ ราคาของผลผลิต และช่วงเวลาที่จะมีการส่งมอบผลผลิต โดยผู้รับซื้อจะต้องชี้แจงทำความเข้าใจเงื่อนไขการผลิต การใช้ปัจจัยการผลิต และการรับซื้อผลผลิต รวมทั้งการคืนเงินให้กับเกษตรกรที่มีความสนใจ เกษตรกรผู้ผลิตที่สนใจและมีความพร้อมในการวางแผนผลิต สามารถรับแผนการผลิตและปลูก ปฏิบัติดูแลชนิดพืชที่ได้รับ เพื่อจำหน่ายตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงไว้ โดยพิจารณาความเหมาะสมตามศักยภาพการผลิตของแต่ละชุมชน การควบคุมคุณภาพการผลิต เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพให้กับผลผลิตของเกษตรกร สถาบันให้ความสำคัญกับการผลิตพืชที่มีความปลอดภัยตามมาตรฐานระบบ GAP โดยการเพาะปลูกที่ถูกวิธี ปลอดภัยจากสารเคมี จากการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ เช่น การฝึกอบรม ศึกษาดูงาน รวมทั้งฝึกปฏิบัติจริงในศูนย์พัฒนาโครงการหลวง นอกจากนี้ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับเกษตรกร จากการติดตามให้คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว ถือเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญที่เกษตรกรต้องให้ความเอาใจใส่ โดยเกษตรกรสามารถคัดแยกผลผลิตที่เสีย และคัดเกรดเบื้องต้นบรรจุถุงหรือตะกร้า จัดส่งไปยังโรงรวบรวมผลผลิตชั่วคราวของชุมชน เพื่อตรวจสอบคุณภาพผลผลิตก่อนส่งมอบผลผลิตให้ผู้รับซื้ออีกครั้ง
สมัยก่อนนี่ก็ทำยังไม่เข้าโครงการหลวงนี่ทำไปเรื่อยๆเวลาราคามันแพงพ่อค้าเขาก็ขึ้นมาเวลาราคาตกต่ำไม่มีพ่อค้าก็ต้องปล่อยเน่าครับ แต่ผลดีที่เข้าโครงการหลวง เวลา ราคาแพงเขาก็ซื้อเราเวลาราคาถูกเขาก็ซื้อเราเราไม่ได้เสียหายผลผลิตครับ
หลังจากที่ทางโครงการขยายผลโครงการหลวงของเรา ได้เข้ามาทำการส่งเสริม การปลูกพืชผักให้กับชาวบ้าน ซึ่งตรงนี้ข้อดีของการเข้ามาของเราก็คือ จะทำให้ชาวบ้านเนี่ย มีตลาดที่แน่นอน มีการประกันราคาผลผลิต ซึ่งตรงนี้จะทำให้ชาวบ้านเนี่ย ลด ช่องว่างของการขาดทุนไปได้ส่วนหนึ่ง
เข้าโครงการหลวงเวลาว่าอีกสัก 2-3 วัน แมลงเข้าแล้วมีศัตรูเข้าแล้ว ก็มีเจ้าหน้าที่ทางโครงการหลวงเข้ามาช่วย เขามาแนะนำแล้วก็เราแก้ทันครับ
คือการส่งเสริมการทำการเกษตรของโครงการหลวงเนี่ยอย่างเช่นพวกพริกหวานกับมะเขือเทศ ตรงนี้ทำให้เราสามารถควบคุมคุณภาพของผลผลิตได้ เพราะว่าการปลูกพืชผักในโรงเรือนนี้เนี่ย ทำให้เราสามารถควบคุมเรื่องโรค เรื่องของแมลงศัตรูพืช ได้เป็นอย่างดี และทำให้เราสามารถควบคุมการใช้สารเคมีของเกษตรกรได้
ตลาดโครงการหลวงเป็นการพัฒนาตลาดรูปแบบหนึ่งในพื้นที่โครงการขยายผลโครงการหลวงที่มีศูนย์ใกล้กับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงซึ่งถือได้ว่าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเป็นช่องทางการจำหน่ายผลผลิตของเกษตรกรในพื้นที่โครงการขยายผลอีกแหล่งหนึ่งมีขั้นตอนการพัฒนาดังนี้ เจ้าหน้าที่หรือเกษตรกรผู้ผลิตสามารถติดต่อประสานเพื่อขอรับแผนการผลิตกับศูนย์ของโครงการหลวงที่อยู่ใกล้พื้นที่ในการรับแผนการผลิตพืชผักในแต่ละปีที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงมีความต้องการทั้งชนิดพืชปริมาณคุณภาพและช่วงเวลาในการส่งมอบผลผลิตรวมถึงราคาที่เกษตรกรจะได้รับ เจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะเข้าประชุมร่วมกับเกษตรกรที่มีความสนใจเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจข้อตกลงและเงื่อนไขของการผลิตการตลาดหลังจากนั้นจะมีการประเมินสภาพพื้นที่ที่มีความเหมาะสมก่อนรับแผนการผลิต เจ้าหน้าที่โครงการหลวง เจ้าหน้าที่ในพื้นที่และส่วนกลาง ติดตามให้คำแนะนำในการจัดการแปลงเพาะปลูกที่ดี การป้องกันกำจัดโรคและแมลง รวมถึงการใช้สารกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องเหมาะสม ทั้งนี้เกษตรกรที่จะสามารถส่งผลผลิตจำหน่ายให้กับศูนย์พัฒนาโครงการหลวง จะต้องได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP เพื่อสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้หากเกิดมีปัญหากับผลผลิต ทั้งนี้ก่อนการส่งผลผลิตไปยังโรงคัดบรรจุของศูนย์พัฒนาโครงการหลวง เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะต้องแจ้งประมาณการผลผลิต และสุ่มตัวอย่างผลผลิต เพื่อนำไปตรวจสอบหาสารพิษตกค้าง ก่อนส่งมอบผลผลิตทุกครั้ง การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว ในส่วนของการพัฒนารูปแบบการตลาดของโครงการหลวง โดยเกษตรกรผู้ผลิตจะคัดผลผลิตที่ดีและผลผลิตที่เสียออกจากกัน เพื่อส่งไปยังโรงคัดบรรจุของโครงการหลวง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง จะทำการคัดเกรด และตกแต่งผลผลิตอีกครั้ง ก่อนส่งไปยังศูนย์คัดบรรจุผลิตผลเชียงใหม่ ส่วนผลผลิตที่ตกเกรด เกษตรกรสามารถนำไปจำหน่ายในชุมชนหรือในตลาดท้องถิ่นได้อีกทางหนึ่ง
ก่อนที่จะมีกิจกรรมของงานส่งเสริมของทางโครงการขยายผลโครงการหลวงป่ากล้วยนะครับ ลักษณะตลาดของในพื้นที่ชุมชนก็จะเป็น ตลาดส่งให้กับพ่อค้านะครับ ซึ่ง ตลาดที่กับพ่อค้านี่ ราคามันค่อนข้างจะตายตัว แล้วก็ เกษตรกร มีแรงต่อรองน้อยนะ เราก็เลยมาส่งเสริมเรื่องการทำตลาดให้กับโครงการหลวง เพื่อเพิ่มช่องทางในการ จำหน่ายให้กับเกษตรกร ทั้งเรื่องราคาแล้วก็ ผลผลิตคุณภาพด้วยนะครับ
เมื่อก่อนนี่ชาวบ้านปลูกแต่ กะหล่ำมันฮะ ปลูกสารเหรียญสารเหล้าราคาก็ไม่ดี แล้วก็ผลผลิตก็ไม่ดีนะครับ แต่ช่วงหลังๆนี้ ทางโครงการหลวง มันส่งเสริมชาวบ้านให้ปลูกเซเลรี่ก็มีตลาดโครงการหลวงรองรับอยู่แล้ว เราปลูกแล้วรับรองว่าได้ขายแน่
ครับปัจจุบันนี้นะครับทางศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยส้มป่อยนะได้ขยาย งานส่งเสริมนะครับไปที่ศูนย์ขยายผลป่ากล้วยนะครับตอนนี้เราได้นำ พืชไปส่งเสริมนะตอนนี้มีอยู่1ชนิดนะครับคือไอเซลลี่นะครับ แล้วก็ ต่อไปคงจะเป็น มีพืช เพิ่มขึ้นมานะครับอีก3ชนิดด้วยกันก็คือขาวปีนะครับแล้วก็มี กะหล่ำดาวนะครับแล้วก็มี พริกหวานนะครับพริกหวานสีแดงนะครับ วัตถุประสงค์ที่เรา นำพืชไป ส่งเสริมที่ศูนย์ป่ากล้วยนะก็คือเพื่อจะให้เกษตรกรในพื้นที่นะลดการใช้สารเคมีนะฮะ แล้วก็จะได้เกษตรกรจะมีช่องทางนะครับในการ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มี รายได้ที่ค่อนข้างจะ สม่ำเสมอนะครับเนาะราคานะครับค่อนข้างจะแน่นอนนะครับเนาะ เพราะเราจะมีฝ่ายตลาดมีการควบคุมในเรื่องของราคาของผลผลิตที่เราจะรับซื้อผ่านโครงการหลวงทั้งหมดครับ
อย่างไรก็ตาม การพัฒนาตลาดจะประสบกับความสำเร็จได้นั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการประสานกัน ระหว่างการผลิตและแผนการตลาดที่มีความแม่นยำ รวมทั้งการสร้างสินค้าให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ความซื่อสัตย์ของเกษตรกร และกลไกของตลาดเป็นองค์ประกอบด้วย